สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้ก็จะมารวบรวม 12 มินิเกมที่จะมีในเกม GTA 6 นะครับทุกคนนะข้อมูลจัดเต็มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันที่ข้อมูลแรกครับหรือว่ามินิเกมแรกครับมินิเกมแรกก็คือบาสเกตบอลนั่นเองครับทุกคนนะกิจกรรมนี้ครับเป็นมินิเกมที่จะมีในเกม GTA 6 ครับและก็เป็นกิจกรรมเสริมอีกด้วยครับก็คือเรานะครับสามารถที่จะเล่นกิจกรรมนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเกมจบ 100% ได้ครับนี่ก็คือปกติแล้วครับเหมือนกับภาค 5 ถ้าใครจำได้นะครับภาค 5 ถ้าเราเล่นจบนะครับมันจะไม่ 100% ใช่ไหมเราจะต้องไปทำมินิเกมหรือว่าพวก quest เสริมตาม map ทั่วไปนะครับถึงจะเต็มร้อยเนาะทุกคนก็ถามมานะครับว่าเล่นจบแล้วทำไมไม่ 100 นะครับเหตุผลก็เพราะว่าเรายังทำมินิเกมหรือว่า quest เสริมที่มันมีอยู่โคตรเยอะในเกมนะจนครบมันเองครับนี่แล้วก็ GTA 6 ครับก็มีหนึ่งในกิจกรรมอย่างที่บอกไปครับก็คือกิจกรรมบาสเกตบอลเองครับทุกคนนะแต่กิจกรรมบาสเกตบอลนี้ครับที่เป็นมินิเกมนะครับมันมี ข้อแม้ด้วยครับทุกคนนะก็คือเรานะไม่จำเป็นจะต้องเล่นมันในทันทีนะก็คือไม่จำกัดเวลานั่นเองครับเราสามารถจะเล่นกิจกรรมนี้ตอนไหนก็ได้ครับในระหว่างที่เล่นเนื้อเรื่องหรือว่าตั้งแต่ต้นเกมนะหรือว่าหลังจากที่เล่นตัวเนื้อเรื่องหลักจบไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ครับทุกคนนะและกิจกรรมนี้ครับก็ยังเคยปรากฏใน GTA ภาคแซนมาก่อนแล้วนะครับทุกคนนะก็คือกิจกรรมบาสเกตบอลนี้นั่นแหละนะครับนี่แล้วก็ถ้าเป็นภาค GTA แซนใช่ไหมกิจกรรมนี้ครับเคยมีในภาคแซนมาก่อนเนาะแซนแอนเดรียเนี่ยและถ้าเราจะเล่นกิจกรรมบาสเกตบอลในภาคนี้ครับก็มีเงื่อนไขเหมือนกันเนาะก็คือเราต้องทำภารกิจไป paint สีนะก็คือพวกบัลลัดเนาะมันเป็นแก๊งม่วงครับมันมาพ่นสีใส่กำแพงใส่ เขตของแก๊งเขียวเนาะแล้วพวกCJ ครับ กับลูกพี่ทั้งหลายนะครับก็เลยชวนให้เรานะครับไปพ่นสเปรย์ทับนะครับแล้วก็เขียนชื่อแก๊ง Grove Street ทับลงไปนั่นเองครับก็คือต้องเล่นภารกิจนี้ก่อนนะถึงจะเล่นกิจกรรมบาสได้นั่นเองครับนี่แล้วก็กิจกรรมนี้ครับก็ไม่บังคับด้วยนะครับเหมือนกับภาค 6 นะนี่ที่จะตามมาครับนี่เป็นการคาดการณ์เนาะแต่ก็น่าจะเป็นทรงนี้เนาะและส่วนกิจกรรมบาสล่ะรายละเอียดเยอะนะทุกคนนะ ส่วนกิจกรรมบาสนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับและเราจะสามารถเล่นได้ยังไงล่ะใน GTA 6 เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะมีสนามบาสครับให้ผู้เล่นเล่นตามรอบเมืองต่างๆครับนี่แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้เล่นครับได้ร่วมสนุกนะครับในการยิงประตูนะครับก็คือชูตบาสนั่นแหละนะครับนี่แล้วก็ สามารถที่จะเล่นตัวต่อตัวน่าจะเป็น NPC นะที่มาเล่นกับเราครับนี่แล้วก็รูปแบบการเล่นครับก็จะมีการจับคะแนนแล้วก็การแข่งกันอีกด้วยนะครับนี่แล้วก็แน่นอนนะมีการชูตแต้มนะครับเพื่อเก็บคะแนนนะแล้วก็ในบางสนามนะครับอาจจะมีการแข่งขันแบบจริงจังก็ได้ครับทุกคนนะแบบเราอาจจะไปที่สนามนะแล้วก็อาจจะมีพวก NPC 2-3 ตัว 4-5 ตัวนะมันยืนอยู่นะครับนี่แล้วเราก็อาจจะไปขอเล่นกับมันครับทุกคนนะแล้วก็กลายเป็นมินิเกมบาสใน GTA 6 ไปเลยครับจังหวะนี้ครับนี่อันนี้แค่อันแรกเท่านั้นครับมินิเกมแรกเท่านั้นเนาะก็น่าสนใจแล้วเลยทีเดียวเชียวครับอ่ะไปดูกิจกรรมต่อไปครับกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมชกมวยครับหรือว่ากิจกรรมต่อสู้นั่นเองครับนี่การชกมวยหรือว่าการต่อสู้ครับก็น่าจะมีใน GTA 6 ครับเพราะว่าภาพ teaser เนาะหรือว่าตัวอย่างนะครับโผล่ออกมานะครับนี่ลูเซียเตะกระสอบทรายหรือว่าชกกระสอบทรายกันมันเลยทีเดียวเชียวครับนี่แล้วก็กิจกรรมนี้ครับแน่นอนนะเป็นกิจกรรมเสริมเหมือนกันครับแล้วก็เหมือนกับกิจกรรมบาสนะเล่นตอนไหนก็ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ครับเคยมีในภาค 4 มาแล้วครับทุกคนนะหลายคนอาจไม่รู้นะครับว่าเพราะว่าในภาค 4 ครับมีกิจกรรมชกต่อยกันด้วยนะครับทุกคนนะและเงื่อนไขในการเล่นครับเราต้องเล่นในภาคเสริม DLC นะครับก็คือ The Ballad of Gay Tony นะครับนี่ก็จะมีกิจกรรมนี้อยู่ครับทุกคนนะและเราต้องเล่นภารกิจมัมม่าบอยจบก่อนนะถึงจะเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับทุกคนนะโอ้โหเงื่อนไขมันเยอะจริงๆนะครับเนี่ยก็คือกิจกรรมนี้ย่อยๆนะก็คือการต่อยกันนะครับแล้วก็ชิงเงินรางวัล100 ดอลลาร์นะครับทุกคนนะหรือเราจะไปนั่งดูเองก็ได้ครับทุกคนนะนั่งดูเขาต่อยกันเนาะเพื่อชิงเงินรางวัล50 ดอลลาร์นะครับเขาว่างั้นนะครับนี่นั่งดูก็ได้เงินเหรอเดี๋ยวนะรับชมการแข่งขัน ชิง เงินรางวัล50 ดอลลาร์นะสนาม อ๋อตั้งอยู่ในเพนท์เฮาส์ของ ไอ้ Playboy X เหรออ๋อสนามอยู่ใกล้ๆเพนท์เฮาส์ของไอ้ Playboy X เลยว่ะทุกคนนะถ้าจำได้เนาะ อยู่แถวนั้นเลยนะผมก็ไม่เคยไปดูนะเล่นแต่เนื้อเรื่องหลักนะครับนี่เลยก็คือขณะที่เราชมนะครับเราสามารถที่จะวางเดิมพันได้นะครับว่าใครจะชนะเนาะอ๋อนี่ไงถ้าเราเดิมพันสำเร็จนะครับเราก็จะได้รับเงินพร้อมกับความสำเร็จด้วยนั่นเองครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเกมมันเล่นครบ 100% นั่นเองครับนี่กิจกรรมที่2ครับก็คือกิจกรรมชกต่อยต่อยมวยเนี่ยนะและกิจกรรมนี้มันจะเจอได้ที่ไหนล่ะ ก็คือเขาบอกว่าการแข่งชกมวยหรือว่าต่อสู้พวกนี้ครับก็คือต่อสู้ด้วยมือเปล่านะครับนี่ก็คือเราอาจจะ ไปต่อยตีกันที่ยิมนะแต่ว่าจะเป็นยิมใต้ดินครับเขาว่างั้นนะครับหรือว่าสถานที่ต่างๆครับสถานที่แบบริมถนนอะไรเงี้ยครับตามที่ชุมชนต่างๆนะครับในกิจกรรมเหล่านี้ครับก็ ถ้าเราต่อยตีไปแล้วนะครับก็จะมีการ ทดสอบทักษะหรือเพิ่มทักษะของเราด้วยนะครับ แสดงว่าถ้าเราไปเล่นกิจกรรมนี้ครับ ก็เพิ่ม skill เนาะในการต่อสู้ระยะประชิดของเราเลยทีเดียวเชียวครับ โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่เนี่ยแล้วก็คือถ้าเราแข่งขันชนะนะครับ เราจะได้ทั้งความสำเร็จในเกมครับ หรือว่า achievement นั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีเงินพร้อมกับค่าชื่อเสียงครับ และที่สำคัญนะครับ จะได้ค่าสถานะมาอีกด้วยครับ และแน่นอนนะครับ GTA เกือบจะทุกภาคเนาะ ตั้งแต่ภาคแซนใช่ไหม ที่มันมีค่าสถานะต่างๆนะถ้าเรายิ่งทำสิ่งนั้นนะครับ เรายิ่งเก่งขึ้นเองครับ อย่างเช่นพวกขับรถเนาะ หรือว่าว่ายน้ำเนาะ มันก็จะมีค่า status ขึ้นมานะครับ ทุกคนนะยิ่งทำนู่น ยิ่งได้นี่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นอันที่2นะ ส่วนอันต่อไปครับ ตกปลานะครับ นี่ตกปลานี่คุ้นแต่แนวเซิร์ฟ roleplay เนาะ <laughs> ทีนี้มันจะมีใน GTA เนื้อเรื่องแล้วครับ ทุกคนนะ มันจะเป็นยังไงวะก็คือ Rockstar ทำเองเนาะนี่เลย กิจกรรมตกปลาครับ หลายคนอาจจะเห็นในภาค roleplay ต่างๆเนาะ แต่ทีนี้ครับมันจะมาอยู่ใน GTA 6 แล้วครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมเสริมครับ และแน่นอนนะครับ ไม่จำกัดเวลา แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเล่นตั้งแต่ต้นหรือว่าจนตั้งแต่หลังจบ 100% ก็ได้ เล่นตอนไหนก็ได้แล้วแต่มึงให้ไม่ใช่อย่างนั้นก็ใช่อย่างนั้นแหละ <laughs> อ่ะแล้วก็การตกปลานี่เราจะตกที่ไหนลูกพี่นะนี่เขาบอกไว้นะครับว่ากิจกรรมเสริมนี้ครับ สามารถตกได้ทั่วพื้นที่รีโอเนดาเลยทีเดียวเชียวครับ อันไหนมีน้ำมาตกเลยนะครับ ได้ปลาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเขาว่างั้นนะครับ นี่แล้วก็ผู้เล่นครับสามารถตกปลาได้ตามชายฝั่งท่าเรือนี่หรือว่าบนเรือเลยก็ได้ครับ โดยการใช้เหยื่อแล้วก็เบ็ดหลากหลายชนิดด้วยครับ นี่แสดงว่าอาจจะมีร้านขายเบ็ดแล้วก็เหยื่อเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะ และเราสามารถจับปลาได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มอีกด้วยครับนี่แสดงว่ามันน่าจะมีพวกทะเลสาบด้วยเนาะแล้วก็อุ้ยน่าสนุกว่ะเฮ้ยกิจกรรมนี้เนาะอยากรู้ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้างเนาะในภาค6เนี่ยและบางชนิดครับอาจจะต้องท้าทายหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ในที่ลับครับนี่หรือว่าสถานที่ที่น่าสนใจที่อยากจะให้ไปตกครับ เขาบอกว่ามีอุทยานแห่งชาติภูเขาลังกาไม่ใช่นะคาราก้าด้วยนะครับทุกคนนะภูเขาคาราก้าก็ไอ้ผ้าที่มันอยู่ในป่าทุกคนนะเขานั่นแหละนะครับเขาบอกว่าไปตกที่นั่นก็ได้เนาะก็ถ้าจำไม่ผิดในเขาคาราก้าเราไปพายเรือธนูด้วยใช่ไหมพายเรือคายักทุกคนนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมตกปลาทุกคนนะที่คาดว่าน่าจะมีเนาะเพราะว่าเจสันถือเบ็ดขนาดนั้นครับถือไม้พองไม่น่าใช่อะไปกันต่อดีกว่าทุกคนจริงจังหน่อย อันต่อไปก็คือยิมหรือว่าออกกำลังกายนี่เองครับนี่ภาคนี้คาดว่าน่าจะกลับมาเหมือนกับภาคแซนเนาะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับกิจกรรมนี้แน่นอนนะ เล่นตอนไหนก็ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเราเล่นนะครับก็จะได้ achievement จบ 100% ด้วยนั่นเองครับนี่และกิจกรรมนี้ครับก็เคยปรากฏใน GTA ภาคแซนมาก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าภาคแซนให้ฟังนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับในภาค GTA แซนครับผู้เล่นสามารถที่จะไปเล่นกิจกรรมนี้ได้ครับนี่หลังจากกิจกรรม Drive Talk นะครับเสร็จเนาะกิจกรรม Drive Talk นี่ถ้า จำไม่ผิดก็คือกิจกรรมที่เราไป ซื้อไก่กับบิ๊กสโมกกันแล้วก็โดนพวกแก๊งม่วงมันตลบหลังนะแล้วเราก็ต้องรีบกลับไปบ้านเราเนาะไม่งั้นทุกคนจะตายกันหมดอะไรเงี้ย นี่กิจกรรมนี้เนาะหลังจากที่ปลดล็อกกิจกรรมปิดปลดล็อกภารกิจนั้นแล้วครับเราถึงจะ ได้โทรศัพท์จากพี่ชายสวีทเนาะโทรมาบอกเรานะครับว่าเฮ้ย ไปออกกำลังกายบ้างสิวะกล้ามจะได้โตสาวจะได้ชอบอะไรเงี้ยนะ แล้วก็กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมที่เราสามารถที่จะเล่นได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับส่วน กิจกรรมนี้จะเจอได้ที่ไหนล่ะในภาค6นะครับทุกคนนะกลับมาภาค6ดีกว่านะภาคอ่านแล้วงงนะหลายคนจะอาจจะไม่เล่นหลายปีเหมือนผมนะอ่ะ ส่วนกิจกรรมนี้จะเจอในภาค6นะครับก็คือผู้เล่นสามารถออกกำลังกายได้หลายแบบครับเขาว่างั้นครับมีทั้งยกน้ำหนัก cardio ครับทุกคนนะค่า cardio ถ้าจำไม่ผิดก็คือลุกนั่งใช่ไหมทุกคนไอ้ที่ปวดขานะแล้วก็การฝึก ความคล่องแคล่วของตัวครับกิจกรรมนี้จะสามารถพัฒนาคุณลักษณะของตัวละครเช่นความแข็งแกร่งความอดทนถึกทนนานไม่ใช่อย่างนั้นนะก็คือความอดทนของร่างกายครับแล้วรูปร่างนะยิมส่วนใหญ่ครับก็จะอยู่สถานีออกกำลังกายหลายแห่งด้วยนะครับนี่อาจจะมีกิจกรรมที่เราต้องทำการท้าทายนะครับแบบยก 5-6 ครั้งอะไรเงี้ยแต่ผมขออย่างเดียวนะอยากกดรัวแล้วกันนะไม่อยากเล่นมินิเกมแบบนั้นแล้วเนาะกดรัวๆเร็วๆนะเหนื่อยมือ <laughs> หรืออาจจะเป็นกิจกรรมเสริมที่เราอาจจะต้องทำก็เป็นได้ครับในภาคนี้นะครับนี่เขาก็เป็นการคาดการณ์เนาะในแต่ละเรื่องนะครับนี่แต่ก็มีเนื้อความอยู่เนาะแบบ โอกาสที่จะเป็นไปได้อะไรงี้เนาะส่วนมินิเกมต่อไปครับอันนี้ก็คาดว่าน่าจะมีเนาะก็คือการล่าสัตว์นั่นเองครับทุกคนนะนี่ถ้าใครชอบล่าสัตว์ครับอยากเป็น hunter นะครับนี่เข้าป่าเลยทีเดียวเชียวครับแล้วก็กิจกรรมนี้ครับเล่นตอนไหนก็ได้เหมือนกันเลยทีเดียวเชียวครับนี่แล้วก็กิจกรรมนี้ครับผู้เล่นนะครับสามารถที่จะสำรวจพื้นที่ชนบทป่านะครับเพื่อติดตามแล้วก็ล่าสัตว์ป่านานาชนิดได้นะครับนี่การล่าสัตว์พวกนี้ครับก็เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนด้วยนะครับอาวุธปืนนี่ก็ มีหลายแบบนะทุกคนนะที่จะไปล่าสัตว์ครับนี่โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอวะมีทั้งอาวุธปืนธนูนะครับหรือว่ากับดักเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะนี่เลยเพื่อรวบรวมหนังสัตว์แล้วก็ทรัพยากรอื่นๆที่ได้มาจากสัตว์นะครับนี่พร้อมกับวัตถุดิบนะเพื่อนำมาขายแล้วก็อาจจะมีระบบคราฟก็เป็นได้ครับทุกคนนะขึ้นอยู่กับ ความก้าวหน้านะหมายถึงขึ้นอยู่กับ การปลดล็อกของเรานะครับว่าจะเล่นไปถึงไหนแล้วนะครับตัวเกมถึงจะปลดล็อกให้เหลือขนาดนั้นเชียวผมว่าระบบคราฟนี่อาจจะยังไม่มีเนาะในภาค6เนี่ยเนาะมันเวอร์ไปผมว่านะแต่ก็ต้องรอดูครับว่าจะมีอัพเปล่านะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ครับก็น่าจะเกิดในอุทยานแห่งชาติภูเขากาลากาอีกแล้วครับท่านนะครับนี่แล้วก็กิจกรรมนี้ครับ เคยมีในภาค 5 มาก่อนด้วยครับทุกคนเนยจังหวะเนียนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะในภาค 5 เป็นยังไงวะเนี่ยนะก็คือ การล่าสัตว์ในภาค 5 เนี่ยแล้วต้องเล่นเป็นเทเวอร์ด้วยครับทุกคนผมก็เพิ่งรู้นี่แหละนะครับกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงถึง 3 ทุ่มครับเป็นกิจกรรมที่ ไม่จำเป็นนะเขาบอกว่าเป็นทางเลือกเสริมนะครับไม่จำเป็นต้องทำเพื่อจบ 100% นะครับก็คือทำกิจกรรมล่าสัตว์นะไม่เกี่ยวกับทำให้เกมครบ 100% นะครับนี่แล้วก็กิจกรรมนี้ครับสามารถปลดล็อก Achievement หลังจากเสร็จสิ้นได้นะครับอ๋อเล่นเพื่อ Achievement อย่างเดียวครับแต่ว่าจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์เนาะส่วนกิจกรรมนี้ครับอย่างที่บอกไปนะครับนี่มีคะแนนให้ด้วยทุกคนเลย <laughs> แล้วก็มีสัตว์ ให้ล่าเยอะเลยว่ะทุกคนเลยก็คือถ้าเราล่านกได้ในระหว่างเวลา 5 โมงถึง 3 ทุ่มเนี่ยเราจะได้ 5 คะแนนทุกคนแล้วก็ได้เงินด้วยนะ10 เหรียญนะ แต่ว่าถ้าเราไปฆ่าคนนะทุกคนเลยเราจะได้ 5 คะแนนก็จริงครับแต่ภารกิจจะล้มเหลวทันทีหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราเริ่มภารกิจเนาะแล้วก็จะมีอื่นๆนะครับก็จะมีหมูป่าครับสิงโตภูเขานี่กวางต่างๆครับกวางหลายแบบเลยนะนี่ก็ได้สูงสุดถึง100 ดอลลาร์นะในเกมนะครับทุกคนนะนี่ภารกิจให้เทเวอร์ไปล่าสัตว์ในภาค 5 ก็มีหมดทุกคนเลยผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะขออภัยด้วยละกัน <laughs> อ่ะ ไปต่อดีกว่าทุกคนนะกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 6 ครับที่คาดว่าน่าจะมีใน GTA ภาค 6 เนาะก็คือกิจกรรมพายเรือคายัคครับทุกคนนะนี่น่าสนใจเหมือนกันเนาะมันจะเป็นมินิเกมแบบไหนวะนะก็คือกิจกรรมนี้ครับ ไม่เคยมีในภาคอื่นมาก่อนนะครับทุกคนนะก็คือการพายเรือคายัคนะครับเป็นกิจกรรมสำรวจแม่น้ำครับนี่ที่ผู้เล่นสามารถที่จะล่องไปตามแม่น้ำหนองบึงแล้วก็ชายฝั่งทะเลด้วยเรือคายัคแล้วก็ไม้พายคู่ใจของเขานี่ขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วก็เป็นทางเลือกนะครับที่เรา จะเล่นนะครับทุกคนนะอ๋อเขาบอกว่ามันเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้นนะครับแต่ถ้าว่าการพายเรือคายักนะครับมันอาจจะพาให้เราไปยังสถานที่ลับที่มีของสะสมต่างๆอยู่ก็เป็นได้ครับทุกคนนะเหมือนกับภาคเก่าๆเนาะก็จะมีAchievement แปลกๆนะครับที่เราต้องเก็บ100อันทั่วแมปอะไรทรงนั้นนะทุกคนนะมันจะซ่อนอยู่ใน สถานที่พายเรือคายักนี้ก็ได้ครับกิจกรรมนี้ก็ที่ตั้งภูเขาคาราก้าอีกแล้วครับท่านนะครับทุกคนนะนี่ภูเขาคาราก้ามินิเกมเยอะจังวะ <laughs> อ่ะไปกันต่อดีกว่าครับทุกคนอันต่อไปครับมินิกอล์ฟนะครับภารกิจอันต่อไปครับอันนี้เหมือนจะมีในภาคอื่นด้วยใช่ไหมขนาดภาค Vice City เก่ายังมีนะว่าไหม สำหรับ กิจกรรมกอล์ฟนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นสามารถที่จะเล่นในภาค 6 นะครับนี่ภาพโปรโมทมาขนาดนี้ภาค เวอร์ชันจริงไม่มีไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะกิจกรรมนี้ครับก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับนี่สันทนาการเลยทีเดียวเชียวครับของผู้เล่นนะครับสามารถไปเล่นได้นะครับนี่แล้วก็กิจกรรมนี้ครับก็มีธีมต่างๆด้วยนะครับนี่ก็คือมันมีธีมหมายถึงมันมีสนามต่างๆที่แตกต่างกันไปทุกคนนะอย่างเช่นพวกทางลาดนะหรืออาจจะมีกิจกรรมที่เราต้องตีกอล์ฟนะไปโดนชิ้นส่วนหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันเคลื่อนไหวอยู่นะครับทุกคนนะเพื่อเก็บคะแนนก็เป็นได้ครับนี่ก็น่าจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเนาะแล้วก็ถ้าแน่นอนนะเราทำได้ถึงแต้มที่กำหนดนะครับเราก็จะได้ achievement กลับมานี่ครับนี่โอ้โห มันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับลูกพี่นะไปกันต่อดีกว่าทุกคนกิจกรรมต่อไปนะก็มีในหลายภาคเหมือนกันเนาะก็คือกิจกรรมขับรถเนาะATV หรือว่า ขับรถออฟโรดอะไรเงี้ยครับทุกคนนะแล้วก็กิจกรรมนี้ก็เคยมีในภาค 5 มาก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันในภาค 6 แล้วกันว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะเขาบอกว่า กิจกรรม ออฟโรดนี้ครับจะจัดขึ้นในเส้นทางต่างๆนะครับอย่างเช่นภูเขานะครับหรือว่าภูมิประเทศที่มันขรุขระนั่นแหละนะน่าจะอยู่ในป่าแล้วมั้งนะครับก็คือต้องใช้ยานพาหนะออฟโรดครับอย่างเช่น ATV รถวิบากแล้วก็รถ buggy ครับการแข่งขันนะครับจะทดสอบการควบคุมรถนะครับนี่แล้วก็ให้เราขับไปยังเส้นทาง ที่ว่านะครับด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็ มักจะเป็นเส้นทางที่ห่างไกลจากตัวเมืองเนาะแล้วก็เป็น สถานที่ในชนบทด้วยครับนี่ก็น่าจะ อยู่ที่เขาคาราก้าอีกแล้วนะครับสำหรับไอ้เรื่องนี้เนาะส่วนภาค V นะครับทุกคนมันเป็นยังไงเนี่ยกิจกรรมขับรถวิบากออฟโรดเนี่ยเขาบอกว่ากิจกรรมนี้ถ้าเรา เล่นผ่านนะเราจะได้รับรางวัล500 ดอลลาร์ครับแล้วก็ปลดล็อกการแข่งต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่แล้วก็จะมีการจัดอันดับด้วยครับและที่สำคัญนะถ้าเราเล่นผ่านนะครับหรือว่าชนะนะ การแข่งขันในครั้งแรกครับ ตัวเกมจะมอบชุด skin ให้เรานะครับ ชื่อชุดว่า Moto X นะครับเดี๋ยวผมไปหาในเน็ตมานะก็น่าจะเป็นรูปนี้ที่ผมขึ้นอยู่นะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวไปหาก่อน <laughs> แต่ถ้าขึ้นก็แสดงว่าหาเจอนะ ก็ได้ชุดนี้ไปใส่เลยทีเดียวเชียวครับ และชุดนี้มันก็จะไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเราเลยครับทุกคนนะนี่ภาค 5 นะ ถ้าเล่นจบจะมีชุดให้ไปใส่ที่บ้านเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนี่น่าสนใจเหมือนกันเนาะ ส่วนอันต่อไปครับทุกคนนะก็คือสนุกเกอร์นั่นเองครับนี่สนุกเกอร์นี่ เหมือนจะมีในภาคแซนมาก่อนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ หรือว่าเป็น roleplay วะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเนาะอ๋อนี่ไงมีทั้งภาคแซนแล้วก็ภาค4ด้วยครับ จังหวะนี้ครับภาค6ไม่มีไม่ได้นะครับเฮ้ยแต่ภาค5หายไปเว้ย ไม่มีในภาค5นะ แต่ภาค4กับภาคแซนแอนเดียมีเฉย <laughs> ก็คือกิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมมินิเกมสบายๆนะครับเนี่ยแล้วก็กิจกรรมนี้ครับก็เป็นกิจกรรมที่ อ๋อสื่อถึงหรือว่า Easter egg เกี่ยวกับ X Ball อีกด้วยเหรออ๋อ X Ball ก็คือสนุกเกอร์ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> แล้วก็ กิจกรรมนี้ครับมีให้บริการตามสถานที่ต่างๆครับอย่างเช่นบาร์สถานที่พักผ่อนหย่อนใจทั่วไปครับผู้เล่นสามารถท้าทาย NPC หรือว่าผู้เล่นอื่นๆได้ครับอันนี้ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าภาคออนไลน์ก็จะมีให้เล่นด้วยวะ <laughs> เกมนี้จะมีกติกาง่ายๆนะกติกามาตรฐานเลยนะครับนี่ประมาณนั้นครับทุกคนนะส่วนในภาคแซนกับภาค IV ก็สามารถเล่นได้นะครับทุกคนนะเหมือนกันเลยว่ะ แซนแอนเดียนะถ้าเราเล่นชนะทุกคนเลยเราจะได้รับตังค์เดิมพัน 1,000 ดอลลาร์เลยนะถือว่าโหดเอาเรื่องนะ และส่วน ภาค 4 ล่ะเป็นยังไงบ้างภาค 4 นี้ ไอ้สนุกเกอร์ครับมันจะอยู่ใน เพนท์เฮาส์ของไอ้เอ็กบอลเลยครับทุกคนนะนี่ในห้องเอ็กบอลอ๋อผมจำได้แล้ว ในบ้านของเอ็กบอลเลยนะครับหรือว่าเพนท์เฮาส์ของมันเลยนั่นเองครับสามารถเล่นได้จากตรงนั้นเนาะอ่ะ ไปกันต่อทุกคนนี่มาช่วงท้ายแล้วนะครับอันต่อไปผมบอกได้เลยว่าโคตรเด็ดเลยทีเดียวเชียวครับคือกิจกรรมก็คือการดำน้ำลึกนี่ครับทุกคนนะกิจกรรมนี้โคตรน่าสนใจว่ะเพราะว่ายังไม่มีในภาคอื่นเลยเนาะถึงภาค 5 มันจะมีภารกิจให้เราลงไปก็ตามนะครับแต่ว่าภาคนี้น่าสนใจมากเนื่องจากท้องทะเลมันน่าไปมากเลยทีเดียวเชียวครับในการดำน้ำลึกในภาคนี้ครับจะให้ผู้เล่นสำรวจสิ่งแวดล้อมใต้น้ำครับทั้งแนวปะการังซากเรือและถ้ำใต้น้ำครับทุกคนเอ้ยอาจเป็นไปได้ว่ามีถ้ำใต้น้ำไปเหรอลูกพี่นะและผู้เล่นครับสามารถสวมอุปกรณ์ดำน้ำเพื่อค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับวันพีซหรือเปล่าวะเนี่ย ลูฟี่มึงมาหากูเนี่ยเดี๋ยวกูพาไป แล้วก็กิจกรรมนี้ครับทำให้ผู้เล่น สำเร็จ 100% ได้ครับคาดว่าน่าจะมีสมบัติอยู่ใต้น้ำเยอะแยะเต็มไปหมดครับแล้วก็สิ่ง น่าสนใจเนาะที่ผู้เล่นจำเป็นจะต้องลงไปเพื่อจบ 100% นะทุกคนนะแล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายภาพสัตว์ใต้ทะเลได้อีกด้วยครับทุกคนนี่ผมน่าสนใจเนาะลงไปใต้น้ำแล้วก็น่าจะถ่ายรูปใต้น้ำได้ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ และแน่นอนนะกลไกนี้ครับก็จะมีการเชื่อมโยงกับออกซิเจนด้วยนะครับนี่ก็อาจเป็นไปได้ว่าเราอาจจะลงไปใต้น้ำได้นานกว่าเดิมเนาะเพราะว่า ถ้าเราจะสำรวจแบบจริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาเนาะในภาคนี้อาจจะต้องใช้ระบบออกซิเจนให้เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากเนาะก็คือต้องสมจริงด้วยแหละเนาะถ้ามันหมดแล้วก็จำเป็นจะต้องมาขึ้นมาเติมอะไรเงี้ยครับทุกคนเอ๋ย อ่ะ ส่วนอันต่อไปก็ทุกคนนะอันที่11แล้วนะมันมี12เรื่องนะก็คืออันที่11นี้บอกเลยว่าเคยมีมาเกือบทุกภาคเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะก็คือกิจกรรมแข่งรถบนท้องถนนเองครับนี่กิจกรรมนี้ครับก็เป็นกิจกรรมแข่งรถความเร็วสูงบนท้องถนนแบบผิดกฎหมายนี่เองครับทุกคนนะก็คือ ท้าแข่งกันเลยทีเดียวเชียวครับนี่ซึ่งจะเป็นการจัดขึ้นนะครับนี่ในเครือข่ายถนนในเมืองแล้วก็ชานเมืองอีกด้วยครับผู้เล่นสามารถแข่งขันโดยใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์นี่ครับนี่แล้วก็และรถอีกหลายประเภทครับทุกคนนะแล้วก็การแข่งขันนี้ครับถ้าเราเล่นจบนะครับเราก็จะได้รับเงินสดมาหรือว่ารางวัลนะครับพร้อมกับนำมาอัปเกรดรถครับนี่การแข่งขันนะครับอาจจะมีจุด ไทม์ไลน์ด้วยเนี่ยเขาหมายถึงน่าจะมีจุดกระโดดนะความหมายเนี่ย <laughs> จะมีจุดกระโดดด้วยครับเพื่อทำให้ผู้เล่นนะ สนุกกับเกมนี้ด้วยนะครับมินิเกมนี้เนาะแล้วก็กิจกรรมนี้อาจจะมีการแข่งขันแบบตัวต่อตัวกับ NPC ด้วยนั่นเองครับทุกคนนะและ กิจกรรมนี้ครับเคยมีตั้งหลายภาคแล้วนะครับกิจกรรมนี้ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับชื่อว่า Street Racing นะครับหรือว่าแข่งรถบนท้องถนนเนาะก็มีทั้งภาคออนไลน์ภาค3นะแล้วก็ภาค6ที่คาดว่าจะมีนะครับภาค5ภาค4ภาคแซนนะครับ Vice City ครับ Vice City ทั้ง2 DLC เลยนะครับ Vice City Story Liberty City 2อันเลยนะแล้วก็ ยังมีใน Chinatown ด้วยครับทุกคนนะแล้วก็ภาคเก่าๆด้วยนะครับ GTA Advance เลยนะครับทุกคนเอ้ยแต่ก็ไม่ครบเนาะจากที่ดูมานะครับนี่เหมือนภาค4ที่เป็น ภาค DLC ไม่มีกิจกรรมแข่งรถว่ะจริงป่ะเนี่ยไอ้ภาคบัลลัก ไอ้นั่นไม่มีเหรอ โทนี่เกย์ไม่ใช่อีกภาคหนึ่งนะ ที่ไอ้จอนนี่มันตายทุกคนเลยอ่ะไม่เป็นไรอันต่อไปครับแล้วก็อันสุดท้ายด้วยครับก็คือ กิจกรรมตีเทนนิสนั่นเองครับนี่กิจกรรมตีเทนนิสครับก็คาดว่าน่าจะมีในภาค 6 ด้วยครับเพราะว่าเคยมีทั้งภาค GTA ออนไลน์เนาะแล้วก็ภาค GTA V นะครับหรือว่าภาค 5 นั่นเองครับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมมินิเกมนะครับแบตของแท้เลยนะครับต่อสู้กับ NPC แบต1ต่อ1ครับนี่แล้วก็ผู้เล่นนะครับ สามารถเล่นตามกฎมาตรฐานได้เลยครับก็คือเล่นแบบจริงจังเลยเนาะผู้เล่นนี้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แบบสบายๆนะแค่เราไปที่สนามท้องถิ่นนะหรือว่าสนามที่มันมีอยู่ครับเราเข้าไปนะครับมันก็จะถามเราเลยครับว่าจะเล่นอัพเปล่าอะไรงี้ครับแล้วมันก็ <laughs> จะเสก NPC มาให้เราเล่นเองครับทุกคนนะหรือว่าถ้าเป็นโหมดออนไลน์ครับก็สามารถเล่นได้ครับเนี่ยก็คือเราเข้าไปตรงนั้นครับแล้วก็ชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้ด้วยเองครับเพราะว่ามันเป็น GTA ออนไลน์นะเพราะว่าภาค 5 GTA ออนไลน์ก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันครับนี่ก็คือเรียกเพื่อนมาตีเทนนิสด้วยนั่นเองครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับแต่ว่าถ้าภาค 6 มาแล้วอยากให้มันมีเยอะกว่านี้แหละที่เราอาจจะคิดไม่ออกอะไรเงี้ยอยากจะได้เซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับนี่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม